สวัสดีค่ะกับช่องมะเฟืองไทยแลนด์นะคะวันนี้เราก็จะมาคุยกันเกี่ยวกับวิกฤตโควิด สิบเก้า กันนะคะ ไวรัสโคโรนาเนี่ยเชื้อโควิด สิบเก้า อาจเป็นไคมีรานะคะ มีพันธุกรรมไวรัสสองชนิดรวมกัน มีผลงานวิจัยความรู้ใหม่ๆ มากมายเลยนะคะ แต่นักวิทยาศาสตร์ก็ยังไม่ทราบชัดค่ะ ถึงต้นกำเนิดของไวรัสชนิดนี้นะคะ ก่อนหน้านี้มีการถกถามค่ะ ว่าเชื้อโควิด สิบเก้า เนี่ยมาจากค้างคาว ตัวนิ่มหรืองูเห่าจีนกันแน่ แต่ทุกอย่างนะคะยังคงเป็นปริศนาค่ะ ล่าสุดนะคะ จากบทความของดรอเล็กซองฮัสซานินะคะ นักวิจัยชาวฝรั่งเศสค่ะ ระบุถึงผลวิเคราะห์ทางพันธุกรรมของโควิด สิบเก้า ค่ะว่าอาจเป็นไคมีรานะคะ ไคมีรา ไคมีราก็คือสิ่งมีชีวิตแบบเดียวกับสัตว์ประหลาดในเทพนิยายเลยค่ะ ซึ่งเกิดจากการรวมตัวกันของเซลล์จากสัตว์ต่างๆหลากหลายชนิดเลยนะคะ แต่กรณีของโควิด สิบเก้า เนี่ยเป็นการรวมตัวกันของไวรัสที่พบในค้างคาว แล้วก็ตัวนิ่มค่ะ เชื้อไวรัสในค้างคาวไม่แสดงอาการนะคะ ข้อมูลทั้งหมดนะคะ เราก็นำมาจากเว็บไซต์ บี บี ซี ดอท คอม ค่ะ และพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ